แม่เขาสามมุขนะครับ ตรงนี้ที่พี่เขาบอกว่าให้ขึ้นมากราบสักการะคนละศาลกันตรงนั้นนะครับ ที่มี
อืม
ว่าวนะนั่นคืออีกศาลหนึ่งนะครับตรงนี้มีศาลตรงนี้มีศาลเจ้าแม่ทับทิมเจ้าแม่เขาสามมุขเจ้าแม่กวนอิมนะครับ
นั่นคือข้างบน
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อุ้ยสวยงามมากครับ ผมบอกเลย
คนคนละที่กับที่เราไปเมื่อวานเอ้ยรอบที่แล้วเหรอ
คนละที่กันครับ อันนี้ผมบอกเลยนะครับ อันนี้มีพระศิวรีด้วยนะครับ ดูนะครับ ทางสายจีนนะครับ นะป่าครับเราไปไหว้กัน วันนี้ผมขุนนวดสัญจรย้อนรอยตำนานกาลครั้งหนึ่งเจ้าแม่เขาสามมุขจุดหนึ่งนะครับ อาจจะเสียงดังไปหน่อยเขาต้องขออภัย อ่ะ
พลังงานเยอะ
พลังงานดีมากครับนะ ตรงนี้ก็มีทำบุญเกี่ยวเรื่องของการบริจาค ธูปเทียนนะครับ ธูปเทียนด้านนั้นเลยครับ
ครับธูปเทียนด้านนั้นเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เอามาธูปเทียนให้เรา ผมเมาด้วยนะ
อันนี้เป็นตำนานจากของจีน
แต่ว่า
เดี๋ยวอันดับแรกจุดเทียนคนละคู่ก็มีตะเกียงนะคะ
อืม
ตำนานก็เป็นพันปีแล้วนะเทพเจ้าผู้ได้รับองค์การจากเง็ก
ฝั่งนี้ก็มีตะเกียงค่ะ
อ้วงฮ่องเต้เนาะ
ท่านที่ปักเทียนนะคะทูบจุดสี่ดอกค่ะ
ให้อวตารจุติลงมาในโลกมนุษย์โดยให้สัจจะต่อหน้าเทพ
แล้วเราดูเทวดาฟ้าดินสับมังกรมีป้ายบอกว่าปักเท่าไหร่
แห่งสว่า เมื่อพบ
หันหลังกลับมาดูเจ้าแม่นะคะในศาลในศาลองค์ก็มีป้ายบอกที่กระถางธูป
ผู้เจ็บป่วยต้องช่วยเหลือพบผู้ลำบากต้องจุนเจือ พบผู้เดินเรือต้องคุ้มครอง
ว่าปักเท่าไหร่ค่ะ
พบผู้ค้าขายต้องเกื้อหนุนพบผู้ทำดีต้องปกป้อง
เหลือสองดอกตรงข้างละดอกค่ะ
พบผู้อุทกภัยต้องแก้ไขพบอัคคีภัยต้องช่วยดับพบผู้คิดร้ายต้องปราบปรามเจ้าแม่ได้รับองค์การจากสวรรค์จุติในโลกมนุษย์ในวันที่ยี่สิบสามเดือนสามตามปฏิทินชาวจีนอันนี้อ่านไม่ออกละคริสต์ศักราชเก้าร้อยสองก็ประมาณนั้นเนาะ อ่านกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะไหว้ด้วยผมผมจะไม่จุดธูปครับเพราะผมศรัทธาด้วยการไหว้จากจิตน้อมนำบูชาได้ถวายเป็นพวงมาลัยกับนี่นะแค่นั้นพอ
มา มาครับป่ะ
เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นเขารักโลกร้อน
มีป้ายที่มีป้ายนะคะทางซ้ายและขวาป้ายสแตนเลสวิธีจุดเทียนหนึ่งลูกค่ะ
อันนี้จะเป็นไหว้ฟ้าดินก่อนนะครับ สาธุสาธุสา เจ้าแม่เขาสมุทรตรงนู้นปะ
อืม
ใช่ไหม
น่าจะใช่
นะครับสาธุ
ดอกกระถางละสามดอกค่ะ
ตรงกลางเจ้าแม่สามสมุกหัวมือเจ้าแม่พิมพ์ซ้ายมือเจ้าแม่เมตตานะครับ
เดินต้นไผ่ค่ะ
โอเคครับจากที่เราไปไหว้เจ้าแม่เขาสามมุขเจ้าแม่ทับทิมเจ้าแม่กวนอิมเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ ครับข้างในนี้
ก็ เราก็ต้องให้เกียรติด้วยเนาะจะถ่ายอะไรพาถ่ายทำอะไรก็ต้องแบบเอาได้ถ่ายเท่าที่ได้เนาะ
ครับ ใช่ครับ
เราจะไปไหว้เจ้าแม่กิมป้อ
ป่ะ
พระมารดาของเง็กเซียงฮ่องเต้นะครับ
ครับข้างบนเป็นเจ้าแม่กิมกวนอิมปะ
ไม่แน่ใจเดี๋ยวเราไปดูกัน ตรงนี้เราไม่เคยมานะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราขอถอดรองเท้าไว้ตรงนี้เนาะ ใช่ไหม
ร้อนร้อนนะถ้าจะเดินบนนู้นน่ะ ประวัติ
ของผู้นี้คือท่านคือนักพบเชื้อสายจีนบนทะเลแผ่นดินใหญ่น้ำตั้งเฮียเซ้งนะครับ
ผู้ก่อตั้งศาลเจ้า
ที่ผู้ก่อตั้งศาลเจ้า ศาลเจ้าเจ้าแม่เขาสามมุขนะครับ ขออนุญาตเข้าไปกราบนะครับ สาธุขอความสำเร็จความสำเร็จจงบังเกิดแก่ตัวเจ้าและคนในครอบครัวและพระเจ้ารักและก็ลูกเพจในเฟซทุกท่านด้วยเถิดสาธุ ผู้ที่ก่อตั้งศาลเจ้าแม่เขาสามมุขนะครับที่มาจากไกลโพ้นทะเลและท่านเป็นคนจีนท่านเป็นนักพจน์นะครับสาธุนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตนี้นะครับก็จะเป็น เจ้าแม่เขาสามมุขนะครับนี่นะครับมีภาพของเจ้าแม่อยู่นะครับขออนุญาตเจ้าแม่ถ่ายทำนะครับสาธุขอเจ้าแม่เขาสามมุขลูกมีความ อธิษฐานจิตขอเจ้านอนไปประสบความสำเร็จเงินทองงานการเพื่อเลี้ยงดูคนในครอบครัวและส่งผลให้กับคนที่เจ้ารักและเพื่อนๆในเพจในเฟซทุกคนมีความสุขเจริญด้วยเจ้าแม่เขาสามมุขได้เกิดนี่คือจุดหนึ่งนะตอนนั้นเราไปไหว้จุดหนึ่งถูกไหม นะครับมา มาไหว้ท่าน เจ้าพ่อซึ่งเฮงเจียหรือ อากงสีเซียงตาเซินนะครับสาธุสาธุขอองค์เจ้าพ่อเฮงเจียโปรดเมตตาประทานความสำเร็จงานการเงินทองให้กับเราและคนที่เจ้ารักทำอะไรประสบความสำเร็จด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุเฮงปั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 ง นะตรงนี้บอกเลยว่า มีพลังงานที่ดีนะครับแล้วก็เย็นสงบนะครับป่ะ